เรื่อง ยายณีใจบุญ ปลายหมู่บ้านริมทุ่งนา มีบ้านไม้เล็กๆหลังหนึ่ง ตั้งอยู่อย่างเงียบสงบ บ้านนั้นเป็นของยายนี หญิงชราที่มีอายุเลยเจ็ดสิบปีแล้ว แม้บ้านไม้จะเก่า และหลังคามุงจากจะรั่วบางแห่ง แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ยายนีเป็นหญิงชราผิวคล้ำ ร่างกายผอมบาง เพราะผ่านการทำงานหนักมาตลอดชีวิต เธออยู่เพียงลำพังมานาน หลังสามีจากไป และไม่มีลูกหลานมาดูแล แต่ความเดียวดายไม่เคยทำให้ใจของยายแห้งแล้ง ตรงกันข้าม กลับเต็มไปด้วยเมตตาและความอ่อนโยนต่อทุกชีวิต ทุกเช้ายายนีจะลุกขึ้นมาก่อไฟด้วยฟืนเก่าๆที่เก็บไว้ใต้ถุนบ้าน เสียงแตกเปรี้ยของฟืนดังขึ้นพร้อมควันสีขาวที่ลอยออกจากปล่องเตา ไม่นานนัก กลิ่นหอมของข้าวสุกก็อบอวลไปทั่วบ้าน แทนที่ยายจะตักข้าวมากินเองเพียงผู้เดียว เธอกลับแบ่งข้าวออกใส่ถ้วยเล็กๆหลายใบด้วยความตั้งใจ จากนั้นจึงยกถ้วยข้าวเหล่านั้นออกมาวางไว้ที่หน้าบ้าน ทันใดนั้นเอง สุนัขจรจัดสองสามตัวก็วิ่งเข้ามา หางกระดิกด้วยความดีใจ แมวจรหลายตัวก็มานั่งรออย่างเงียบๆใกล้ๆระเบียงไม้ แม้แต่นกกากับนกพิราบก็ยังโผล่ลงมาเกาะที่รั้วบ้านอย่างคุ้นเคย ทุกเช้าเป็นเช่นนี้เสมอ ไม่เคยขาดแม้แต่วันเดียว ยายนีมักจะพูดเบาๆกับพวกมันว่า กินเถิดลูกจะได้อิ่มท้อง ในแววตาของหญิงชรา มีเพียงความเมตตาที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆเลย นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนาน ยายนีใจบุญที่เลื่องลือไปทั่วหมู่บ้าน เช้าวันใหม่มาถึง ยายนียังคงก่อไฟหุงข้าวด้วยฟืนกองเล็กๆ แม้มือที่สั่นตามวัยชรา แต่ก็ยังตักข้าวออกมาแบ่งใส่ถ้วยอย่างคุ้นเคย สุนัขจรตัวหนึ่งขนร่วง ผอมจนเห็นกระดูกวิ่งมาก่อนใคร มันกินอย่างตะกละด้วยความหิวโหย แต่ยายกลับยื่นมือไปลูบหัวอย่างอ่อนโยน แมวจรสองตัวก็นั่งรอเงียบๆ ราวกับว่าเข้าใจว่ายายต้องการแบ่งอย่างทั่วถึง ยายพูดกับพวกมันเหมือนพูดกับลูก กินเยอะๆนะลูก จะได้มีแรง เสียงยายอ่อนโยนจนแม้แต่นกที่เกาะอยู่บนรั้วบ้านก็กระพือปีกอย่างสบายใจ บางครั้งชาวบ้านที่เดินผ่านก็หยุดมองด้วยความประหลาดใจ เพราะเห็นว่าหญิงชราผู้มีน้อย กลับเลือกแบ่งให้สัตว์จรที่ไม่มีใครเหลียวแล บางคนถึงกับเอ่ยปากถามว่า ยายไม่เก็บไว้กินเองบ้างหรือ แต่ยายก็หัวเราะเบาๆ ตอบด้วยแววตาสงบว่า เราแบ่งเขาได้ เขาก็มีชีวิตต่อไปได้ คำพูดนั้นทำให้หลายคนสะอึก และหันกลับไปคิดถึงชีวิตตนเอง แม้ยายนีจะไม่ร่ำรวย แต่หัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความอิ่มเอม ทุกถ้วยข้าวที่เธอวางลง กลายเป็นสายใยแห่งความเมตตาที่แผ่ขยายออกไป สุนัขที่เคยดุร้ายกลับเชื่องเมื่ออยู่ใกล้ยาย แมวที่เคยหนีผู้คน กลับกล้ามานอนขดอยู่บนตักของเธอ นกกาที่เคยบินหนีเสียงคน กลับโผลลงมาเกาะใกล้ๆ ทุกชีวิตค่อยๆหยุดพักอยู่รอบบ้านเล็กๆหลังนี้ จนใครๆก็เริ่มเรียกบ้านหลังนั้นว่า เรือนของผู้ใจบุญ
วันหนึ่ง ยายนีเปิดไหข้าวสาร แล้วพบว่ามีเหลือเพียงกำมือเดียว แต่เมื่อมองไปนอกบ้าน เห็นสุนัขและแมวจรนั่งรออยู่ด้วยสายตาอ้อนวอน ยายถอนหายใจเบาๆ แต่ก็ยังตักข้าวใส่หม้อ หุงจนหอมกรุ่น เธอตักข้าวแบ่งออกเป็นถ้วยเล็กๆ อย่างที่เคยทำทุกวัน ถึงแม้ตัวเองจะได้กินเพียงเล็กน้อย แต่ก็ยินดีด้วยใจเต็มร้อย เขาก็หิวเหมือนเรา ถ้าเราอิ่มแล้วเขาอด มันไม่ยุติธรรม ยายพูดกับตัวเอง แมวสีขาวที่ผอมจนเห็นซี่โครง เข้ามากินข้าวอย่างเอร็ดอร่อย สุนัขตัวใหญ่ที่บาดเจ็บขา ก็กินอย่างเงียบๆ พร้อมหางที่แกว่งไปมา ยายยิ้มทั้งที่ท้องหิว แต่ใจกลับอิ่มจนเอ่อล้น เย็นวันนั้น ชาวบ้านที่เดินผ่านมาพอดี เห็นเหตุการณ์ข้าวก็แอบสะท้อนใจ หลายคนกลับบ้านแล้วเก็บเมล็ดข้าวเล็กๆ มาแบ่งให้สัตว์ที่เจอ ไม่มีใครพูดตรงๆ แต่ในใจรู้ว่า พวกเขาเริ่มได้รับแรงบันดาลใจจากยาย เมล็ดข้าวแต่ละเม็ดที่ยายแบ่งไป ไม่ได้เลี้ยงเพียงท้องสัตว์ แต่มันเหมือนหว่านเมล็ดบุญลงในดินของหัวใจผู้คน ต้นไม้แห่งความเมตตาจึงค่อยๆเติบโตขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ แม้ยายนีจะไม่รู้ตัว แต่สิ่งที่เธอทำได้กลายเป็นบทเรียนเงียบๆ และบทเรียนนั้นจะไม่หยุดอยู่เพียงแค่รุ่นของเธอเท่านั้น ยายยังคงทำเหมือนเดิมทุกวัน ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน แม้กระทั่งลมเย็นที่พัดผ่าน ก็เหมือนจะอ่อนโยนเป็นพิเศษต่อหญิงชรา วันนั้นฝนตกทั้งวันทั้งคืน ลมพัดแรงจนต้นไม้โยกไปมา น้ำฝนสาดเข้ามาในบ้านไม้จนพื้นเปียกชุ่ม แต่ยายนียังคงไม่ลืมที่จะหุงข้าว และแบ่งใส่ถ้วยเล็กๆ เช่นเคย เธอกางร่มเดินออกไปวางถ้วยใต้ถุนบ้านที่พอจะกันฝนได้ สุนัขหลายตัววิ่งมาอย่างเปียกปอน น้ำหยดจากขนลงบนพื้นดิน แมวจรพากันซุกเข้าหากันเพื่อหาความอบอุ่น ยายยื่นข้าวให้พวกมันทีละถ้วย พลางพูดเบาๆว่า อย่ากลัวเลยลูก แม้ตัวเองจะเปียกโชกไปทั้งร่าง แต่รอยยิ้มก็ยังคงอบอุ่น ในความมืดของพายุ เสียงฝนสาดกลบทุกสิ่ง แต่เสียงหัวใจของยายกลับดังชัดเจนยิ่งกว่าฟ้าร้อง ชาวบ้านที่มองจากหน้าต่างบ้านตนเอง เห็นภาพยายถือร่มให้อาหารสัตว์ ก็อดน้ำตาคลอไม่ได้ บางคนถึงกับไหว้ฟ้าไหว้ดิน ขอให้ยายมีสุข ฝนตกหนักแค่ไหน ก็ไม่สามารถดับไฟแห่งความเมตตาในใจยายได้เลย ตรงกันข้าม มันกลับทำให้เปลวไฟนั้นสว่างไสวยิ่งกว่าเดิม คืนนั้น สุนัขหลายตัวนอนเฝ้าหน้าบ้านยาย ไม่ยอมไปไหน มันเหมือนเข้าใจว่า ยายคือที่พึ่งเดียวที่พวกมันมี ยายมองออกไปยามค่ำรู้สึกอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูก เพราะถึงแม้จะมีเพียงเธอกับสัตว์เหล่านั้น แต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความรักที่บริสุทธิ์ ไม่นานนัก เรื่องราวของยายนีที่คอยให้อาหารสัตว์จรก็แพร่ไปทั่ว เด็กๆในหมู่บ้านมักจะชี้ไปที่บ้านยายแล้วพูดว่า นั่นบ้านยายใจดี ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มักจะเอาเรื่องของยายไปเล่าสอนหลานๆว่า เห็นไหม คนเรามีไม่มาก แต่แบ่งปันได้เสมอ สัตว์ที่ไม่มีเจ้าของต่างพากันมารวมอยู่รอบบ้านยาย สุนัขหลายตัว เริ่มทำหน้าที่เฝ้าบ้าน คอยเห่าเตือนยามมีเสียงผิดปกติ แมวก็ขึ้นไปนอนบนตักยายทุกครั้งที่เธอนั่งพับเพียบ นกพิราบก็บินวนเวียนรอบบ้าน ราวกับคอยคุ้มครอง ชาวบ้านที่เดินผ่านมักยกมือไหว้ยายด้วยความเคารพ แม้ไม่มีใครพูดตรงๆ แต่ทุกคนรู้สึกว่า ยายคือแสงสว่างเล็กๆในหมู่บ้าน ทุกการกระทำของยายเหมือนเป็นการสอนโดยไม่ต้องใช้คำพูด บ้านที่เคยดูเงียบเหงา กลับเต็มไปด้วยเสียงสุนัข เหมียว และเสียงนก ทำให้บ้านยายกลายเป็นเหมือนศูนย์รวมของชีวิตเล็กๆ ที่รอคอยความเมตตา ใครๆก็เริ่มพูดกันว่า ถ้ามีบุญจริง ต้องอยู่ที่บ้านยายนีนี่แหละ เสียงเล่าลือค่อยๆกลายเป็นความเชื่อมั่นในใจชาวบ้านว่า การให้ไม่ได้ทำให้ใครจนลง แต่ทำให้โลกน่าอยู่ขึ้น บ้านไม้เก่าๆที่เคยโดดเดี่ยว จึงกลายเป็นบ้านที่อบอุ่นที่สุด แม้จะไม่มีทรัพย์สมบัติมากมาย แต่มีสมบัติที่ยิ่งใหญ่กว่าใดๆ นั่นคือ น้ำใจของยายนีใจบุญ กาลและเวลาผ่านไป ร่างกายของยายนีก็เริ่มอ่อนแรง มือไม้สั่นจนตักน้ำลำบาก หูตาก็ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน บางวันยายลุกไม่ไหว แต่ก็ยังไม่เคยลืมพวกสัตว์ เธอเรียกพวกมันมาใกล้ๆ แล้วโยนข้าวทีละก้อนให้กิน สุนัขวิ่งมาขาบอย่างดีใจ แมวก็แย่งกันกินด้วยความหิว ยายยิ้มทั้งที่เหนื่อยล้า รู้สึกว่าทุกชีวิตรอบตัวคือครอบครัวแท้จริง แม้ร่างกายจะโรยรา แต่ใจของยายกลับยิ่งแข็งแรง ทุกครั้งที่ล้มป่วย ชาวบ้านก็จะแวะมาช่วยหุงข้าวแทน เด็กๆ ก็มักจะตักน้ำหรือเก็บฟืนมาให้ สิ่งที่ยายเคยให้กำลังจะค่อยๆ กลับคืนมาในรูปแบบต่างๆ แม้แต่เสียงลมพัดผ่าน ยังดูอ่อนโยนราวกับคอยปลอบประโลม ยายบอกกับตนเองว่า กายนี้อาจหมดแรง แต่ใจไม่มีวันหมดเมตตา สัตว์จรที่เคยหิวโหย ตอนนี้แข็งแรงและเฝ้าบ้านให้ยายอย่างซื่อสัตย์ เมื่อมีใครแปลกหน้าเข้ามา มันจะเห่าเตือนราวกับหวงแหนผู้มีพระคุณ ในยามที่เหนื่อยที่สุด ยายก็ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่เพียงลำพัง เธอมีทั้งเพื่อนสี่ขา เพื่อนปีก และเพื่อนคนที่เข้าใจ ทั้งหมดนี้เกิดจากเพียงข้าวไม่กี่ถ้วยที่เธอแบ่งทุกเช้า ข้าวที่ให้ไปแต่ละเม็ดกำลังค้ำยันหัวใจของยายไม่ให้ล้มลง
คืนนั้น ยายนีนอนหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า แต่ในความฝันกลับสดใสอย่างน่าประหลาด เธอเห็นชายชราผิวขาวใส แต่งกายคล้ายพระภิกษุ ชายคนนั้นยืนยิ้มอยู่หน้าบ้านด้วยแววตาอบอุ่น เขาพูดกับยายเสียงกังวานว่า เจ้ามีเมตตา บุญกำลังงอกงาม ยายฟังแล้วใจเต้นแรง แต่กลับสงบอย่างประหลาด ชายชรายกมือชี้ไปที่ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน ทันใดนั้น ต้นไม้ก็แตกกิ่งใบเขียวสด แตกดอกสีทองอาราม กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่ว ราวกับบุญได้เบ่งบานตรงหน้า จงทำต่อไปเถิด ความดีไม่มีวันสูญหาย เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ยายยกมือไหว้ด้วยความเคารพ ก่อนภาพทุกอย่างจะเลือนหาย เมื่อสะดุ้งตื่นขึ้นมา ยายยังจำรอยยิ้มนั้นได้อย่างชัดเจน หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความปลื้มปิติ แม้ไม่รู้ว่าฝันนั้นคือสิ่งใด แต่ยายมั่นใจว่า นั่นคือสัญญาณดี เธอลุกขึ้นหุงข้าวแต่เช้าตรู่ ยิ้ม พลางบอกตนเองว่า เราจะทำต่อไป สัตว์จรที่มารอเหมือนทุกวันต่างกินข้าวอย่างอร็ดอร่อย ยายมองแล้วรู้สึกว่าแสงแห่งบุญในฝันนั้น ได้ติดอยู่ในใจเธอแล้วจริงๆ และตั้งแต่นั้นมา ยายไม่เคยสงสัยเลยว่า การให้ของตนจะสูญเปล่า เมื่อเรื่องราวของยายนีแพร่ไปไกล ชาวบ้านเริ่มหันมาแบ่งปันกันมากขึ้น บางคนหอบข้าวสารมาวางไว้หน้าบ้านยาย โดยไม่บอกชื่อ บางวันเด็กๆก็นำเศษอาหารมาเทใส่ชามให้สุนัขและแมว บ้านที่เคยเงียบเหงา กลายเป็นที่พลุกพล่าน เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ยายนีเห็นแล้วน้ำตาซึม เพราะไม่เคยคิดว่าความดีเล็กน้อยของตน จะทำให้หมู่บ้านเปลี่ยนแปลงได้ถึงเพียงนี้ เธอพูดกับเด็กๆว่า ทำดีไม่จำเป็นต้องมาก แค่ทำด้วยใจก็พอ ทุกคนพยักหน้าและยิ้มกว้าง ราวกับเข้าใจถ่องแท้ สุนัขจรเริ่มอ้วนท้วนขึ้น แมวก็ขนฟูเงางาม นกกาที่เคยบินห่างๆ ตอนนี้โฉบลงมากินข้าวใกล้ๆ แม้แต่กระรอกบนต้นไม้ใหญ่ก็ลงมากินผลไม้ที่ยายแบ่งให้ ชาวบ้านมักพูดกับกันว่า บ้านยายนีเป็นบ้านแห่งบุญจริงๆ ไม่มีใครกล้ามาทำร้ายสัตว์บริเวณนั้นอีก เพราะเชื่อกันว่านั่นคือเขตบุญที่ต้องเคารพ ยายนีเองก็หายเหนื่อย เพราะมีคนช่วยมากขึ้น เธอยังคงทำหน้าที่ด้วยใจ แต่ก็มีมือเล็กๆ และมือใหญ่ๆ มาช่วยเหลือ ทุกเย็นบ้านหลังเล็กจึงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่น ราวกับว่าหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านกำลังกลับมามีชีวิตชีวา ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากใจที่ไม่เคยหวงเพียงใจเดียวของยายนีเท่านั้น
วันหนึ่ง มีชายแปลกหน้าเดินทางผ่านหมู่บ้าน เขาเป็นคนเร่ร่อน สวมเสื้อผ้าขาดเก่า หน้าตาหมองคล้ำ เมื่อเดินผ่านบ้านยาย เขาเห็นสุนัข แมว และนกมากมาย ต่างกินข้าวกันอย่างเอร็ดอร่อยรอบหญิงชราผู้ใจดี ชายคนนั้นหยุดยืนมองนาน ก่อนจะยกมือไหว้ยาย ยายนีรีบยิ้มและเรียกให้เขามานั่งพัก เหนื่อยหรือเปล่าลูก มากินข้าวก่อนสิ ยายพูดพร้อมยกถ้วยข้าวให้ ชายคนนั้นนั่งลงด้วยความเกรงใจ และกินข้าวอย่างเงียบๆ น้ำตาเขาไหลเมื่อกลืนคำแรก เพราะหิวมาหลายวันแล้ว ยายเอาน้ำให้พร้อมพูดว่า เราแบ่งได้เสมอ ไม่ต้องเกรงใจ สัตว์หลายตัวยังวิ่งมาอิงชายเร่ร่อน ราวกับรับรู้ได้ถึงความทุกข์ เขามองยายด้วยสายตาซาบซึ้ง และเอ่ยว่า ยายเป็นผู้มีบุญแท้จริง ก่อนจากไป เขายกมือไหว้และบอกว่าจะนำเรื่องราวของยายไปเล่าต่อ ยายเพียงยิ้มและบอกว่า ไม่ต้องเล่าอะไรหรอกลูก แค่เจออิ่มก็พอ
แต่ไม่รู้เลยว่าชายคนนั้นคือผู้เดินทางที่ต่อมาจะเล่าเรื่องของเธอไปไกล และทำให้ชื่อเสียงของยายนีใจบุญแพร่ไปนอกหมู่บ้าน เมื่อกาลเวลาผ่านไป โรคชราก็มาเยือน ยายนีเริ่มมีอาการเจ็บป่วย เดินเหินลำบาก บางวันไข้สูงจนลุกไม่ขึ้น ต้องนอนอยู่บนเสื่อเก่าๆ แต่สิ่งที่เธอห่วงกลับไม่ใช่ตนเอง แต่เป็นสัตว์ที่รอคอยอาหาร สุนัขนั่งเฝ้าหน้าประตู แมวก็ร้องเสียงแผ่วราวกับเรียกหา ชาวบ้านที่รู้ข่าวจึงพากันมาช่วยหุงข้าวแทนยาย เด็กๆตักข้าวใส่ถ้วยแล้ววางไว้ให้สัตว์เช่นเดียวกับที่ยายเคยทำ สัตว์ทั้งหลายกินด้วยความดีใจ แต่ก็ยังเหลียวมองหายายเสมอ ยายแม้จะนอนป่วย แต่เมื่อเห็นทุกชีวิตยังอิ่มท้องก็ยิ้มออกมา เธอพึมพำเบาๆว่า บุญคงส่งต่อแล้ว ถึงเราป่วยก็ไม่หยุด ชาวบ้านหลายคนถึงกับเช็ดน้ำตาเมื่อได้ยินประโยคนั้น พวกเขาต่างสัญญากันว่าจะช่วยยายจนกว่าจะหาย บ้านยายนี้จึงไม่เงียบเหงาเลย แม้เจ้าของบ้านนอนป่วยอยู่ สัตว์ก็ไม่ยอมทิ้ง ยังคงนอนเฝ้าอยู่รอบๆ บางคืนสุนัขก็เห่าเสียงดังเพื่อป้องกันคนแปลกหน้า ราวกับรู้ว่านี่คือเวลาที่ยายต้องการการปกป้องที่สุด โรคภัยทำให้ร่างกายยายอ่อนแอ แต่กลับทำให้ใจเธอเข้มแข็งกว่าเดิม คืนหนึ่งที่ยายป่วยหนักจนหายใจติดขัด จู่ๆก็มีแสงสว่างเรืองรองลอดเข้ามาทางหน้าต่าง ยายฝันว่ามีเทวดามาปรากฏกายตรงปลายเสื่อ เทวดากล่าวว่า ผลบุญแห่งเมตตาของเจ้ากำลังส่งผลแล้ว ทันใดนั้น แสงสว่างก็โอบรอบร่างยายทำให้รู้สึกเบาสบาย เช้าวันต่อมา ยายลุกขึ้นได้นั่งเอง ทั้งที่เมื่อคืนแทบล้มหายใจขาด ชาวบ้านที่มาเยี่ยมต่างตกตะลึง บอกว่าเหมือนปาฏิหาริย์ ยายเพียงยิ้มและพูดว่า บุญไม่เคยทิ้งใครหรอกลูก หลังจากนั้น อาการเจ็บป่วยก็ค่อยๆทุเลาลงทีละน้อย สุนัขและแมวต่างพากันดีใจ วิ่งวนรอบๆบ้านไม่หยุด เด็กๆพากันหัวเราะและพูดว่า ยายหายแล้ว ยายหายแล้ว ความสุขกลับคืนมาที่บ้านเล็กหลังนี้อีกครั้ง แต่ในใจยายรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพื่อเธอเท่านั้น มันคือการยืนยันให้ทุกคนเห็นว่า ความดีไม่เคยสูญเปล่า แม้ในยามยากที่สุด บุญก็คอยเป็นแสงนำทาง ยายจึงตั้งใจว่าจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ทำความดีให้มากขึ้นอีก เพราะเธอเชื่อมั่นแล้วว่า เมตตาคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลกนี้ ไม่นานนัก หมู่บ้านก็จัดงานบุญประจำปีขึ้น ชาวบ้านพร้อมใจกันเชิญยายนีมาร่วมงาน ทุกคนจัดที่นั่งพิเศษไว้ให้ยายตรงหน้าอุโบสถ พระภิกษุท่านเจ้าอาวาสยังยกย่องยายต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน ว่าหญิงชราคนนี้ทำบุญทุกวัน แม้ไม่มีทรัพย์สินมากมาย แต่เธอสร้างบุญด้วยเมตตาที่เลี้ยงดูสัตว์และผู้ยากไร้ เสียงสาธุของชาวบ้านดังก้องทั่วลานวัด ยายนีน้ำตาไหลด้วยความปลื้มใจ ไม่เคยคิดจะได้รับเกียรติถึงเพียงนี้ เด็กๆหลายคนกราบยายและพูดว่า หนูอยากเป็นเหมือนยาย ชาวบ้านบางคนตั้งใจว่าจะเลี้ยงสัตว์จรในละแวกบ้านตนเองบ้าง งานบุญในปีนั้นจึงอบอวลไปด้วยรอยยิ้มและความรัก ยายนีเองก็ถวายข้าวเล็กน้อยตามกำลัง พระท่านยิ้มและบอกว่า บุญของยายใหญ่ยิ่งนัก ไม่ได้นับด้วยปริมาณข้าว แต่ด้วยใจ คำพูดนั้นดังก้องอยู่ในหัวใจของทุกคนที่ได้ยิน หลังงานบุญ ชื่อเสียงของยายไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าแล้ว แต่มันกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั้งหมู่บ้าน หันมาเมตตากันนับแต่นั้น หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้จึงเต็มไปด้วยความอบอุ่นอย่างไม่เคยมีมาก่อน
หลังจากงานบุญผ่านไป ชีวิตของยายนีก็เปลี่ยนไปมาก ชาวบ้านแวะเวียนมาหาบ่อยขึ้น ไม่ปล่อยให้ยายอยู่ลำพัง เด็กๆมักจะวิ่งมาเล่นรอบบ้าน พร้อมช่วยตักข้าวให้น้องหมาน้องแมว บางครั้งก็ช่วยเก็บฟืน เติมน้ำในหม้อ ทำให้ยายไม่เหนื่อยเหมือนก่อน ยายมองดูภาพเหล่านั้นแล้วหัวใจอุ่นวาบ รู้สึกเหมือนมีครอบครัวใหญ่ขึ้นมาใหม่ สัตว์ที่เคยผอมโซ ตอนนี้กลับมีขนเงางามและร่าเริง บางตัวถึงกับไม่ยอมไปไหน เพราะติดบ้านหลังนี้และยาย ทุกเย็น รอบๆบ้าน เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ทั้งของเด็กๆ และเสียงเห่าหอนของสุนัข แม้แมวจะนอนเกลื่อนใต้ถุนบ้าน แต่ก็เป็นภาพที่อบอุ่นไม่น้อย ชาวบ้านพูดกันว่า บ้านยายนีไม่ใช่บ้านคนเดียวอีกต่อไปแล้ว ยายหัวเราะและตอบเบาๆว่า จริงสิ บ้านนี้เป็นบ้านของทุกชีวิต รอยยิ้มของเธอทำให้ทุกคนรู้สึกสบายใจ ทุกครั้งที่ได้เห็น แม้บ้านไม้จะเก่า แต่ก็กลายเป็นที่พึ่งของหลายชีวิต ความสุขเล็กๆ ค่อยๆ เบ่งบานในหมู่บ้าน ราวกับดอกไม้ผลิ ใครก็ตามที่เคยผ่านไปผ่านมา ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ยายนีคือหัวใจของหมู่บ้านนี้ แม้จะไม่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่ก็มีสิ่งล้ำค่าที่สุด คือความรัก ความสุขนั้นไม่ได้เกิดเพียงกับยาย แต่กระจายไปถึงทุกผู้คน นี่คือผลแห่งเมล็ดพันธุ์แห่งเมตตาที่ยายได้หว่านไว้ทุกวัน และตอนนี้มันกำลังงอกงามเป็นความร่มเย็นทั้งหมู่บ้านแล้วจริงๆ กาลเวลาผ่านไป หมู่บ้านค่อยๆเจริญขึ้น มีความอุดมสมบูรณ์กว่าเดิม มีคนค้าขายเข้ามา และถนนก็ถูกสร้างให้สะดวกขึ้น แต่ไม่ว่าหมู่บ้านจะเปลี่ยนไปอย่างไร บ้านยายนียังคงเป็นจุดรวมใจเสมอ วันหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้าน พากันยกของมามอบให้ยาย ทั้งข้าวสาร อาหารแห้ง และเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ยายถึงกับพูดไม่ออก น้ำตาไหลด้วยความตื้นตัน ยายเลี้ยงหมาแมวมาตั้งนาน ถึงเวลาพวกเราต้องเลี้ยงยายบ้างแล้ว คำพูดนั้นทำให้ทุกคนหัวเราะและยิ้มด้วยความสุข นับแต่นั้นมา ยายไม่เคยขาดข้าวปลาอาหารอีกเลย แม้ไม่ต้องออกแรงมากเหมือนก่อน แต่สัตว์ก็ยังอิ่มเหมือนเดิม ชาวบ้านต่างช่วยกันผลัดเวรกันมาดูแล ไม่ปล่อยให้ยายลำบาก ยายเองก็ใช้เวลาที่เหลืออยู่สวดมนต์ แผ่เมตตาให้สัตว์และคน เธอมักจะบอกเด็กๆว่า เราทำบุญทุกวันได้ ไม่ต้องรอถึงวัด และเด็กๆก็จดจำคำนั้นไว้ในใจ ผลบุญที่ยายเคยทำเริ่มกลับคืนมาหาเธอในรูปแบบที่จับต้องได้ ไม่ใช่เพียงอาหารหรือสิ่งของ แต่คือความรักและความอบอุ่นที่รายล้อม ยายนีใช้ชีวิตช่วงปลายด้วยความสุขสงบ สมดังผลแห่งเมตตาที่เธอหว่านมา เมื่ออายุล่วงเลยไปถึง แปดสิบ กว่าปี ร่างกายยายก็อ่อนแรงลงทุกวัน เช้าวันหนึ่ง หลังจากสวดมนต์และแผ่เมตตาเสร็จ ยายก็หลับไปอย่างสงบ ชาวบ้านและสัตว์ที่คุ้นเคย ต่างพากันเศร้าโศก แต่ก็ยิ้มทั้งน้ำตา เพราะทุกคนรู้ว่า ยายไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้ว ด้วยบุญกุศลอันมากมาย ในวันทำบุญให้ยาย ชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน มารวมตัวกันอย่างพร้อมเพรียง ไม่มีใครลืมได้ว่า หญิงชราคนหนึ่งได้เปลี่ยนแปลงหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านได้อย่างไร เสียงพระสวดมนต์ดังท่ามกลางเสียงเห่าหอนเบาๆของสุนัข และเสียงแมวครางเศร้า แต่ภาพนั้นกลับอบอุ่นราวกับสัตว์เหล่านั้นกำลังส่งยายเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นหมู่บ้านยังคงทำบุญเลี้ยงสัตว์ทุกปี เพื่อรำลึกถึงยายนี เด็กๆที่เคยฟังเรื่องยายก็เติบโตขึ้นพร้อมสืบต่อการทำความดี เรื่องราวของยายนีกลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันไป ผู้เฒ่าผู้แก่จะเล่าให้ลูกหลานฟังเสมอว่าทำบุญด้วยเมตตาไม่ต้องมากก็ยิ่งใหญ่ บ้านไม้หลังเล็กอาจพังไปตามกาลเวลา แต่ชื่อของยายนีไม่เคยเลือนหาย ใครก็ตามที่ผ่านมาหมู่บ้านนี้ ยังเรียกมันว่า บ้านยายนีใจบุญ และทุกครั้งที่นกโผล่ลงมา สุนัขเห่าดัง หรือแมวเดินอิงแอบ ชาวบ้านก็มักพูดเบาๆว่า ยายยังอยู่กับเรานี่เอง เพราะในหัวใจของทุกคน ยายนียังคงเป็นแสงสว่างแห่งเมตตาตลอดไป